สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องหมูจะมาสอนทำ DIY หมวกวันฮาโลวีนนะคะทำเองง่ายๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ เอาไว้ไปประดับตกแต่งนะคะ ใครยังไม่มีไอเดียที่จะทำอะไรในวันฮาโลวีนนี้นะคะ ก็สามารถนำไปทำแล้วก็ไปตกแต่งได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องหมูหมีจัดให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้เราเตรียมกระดาษ A4 มา1แผ่นนะคะ จะเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่ตามความใจชอบเลยนะคะ ถ้าเป็นวันฮาโลวีนนะคะ ก็จะเน้นไปทางสีดำสีเขียว สีขาว สีเหลือง แล้วก็สีส้มนะคะ โอเคค่ะ เตรียมมา1แผ่นนะคะ จากนั้นให้เราพับครึ่งค่ะ เราจะใช้กระดาษแค่ครึ่งเดียวนะคะ จากนั้นนะคะให้เราตัดแบ่งครึ่งค่ะ อีกครึ่งหนึ่งนะคะ เราสามารถเก็บไว้ทำได้อีก1อันเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ครึ่งนี้นะคะ ให้เราพับครึ่งด้วยเหมือนกันค่ะ จากนั้นก็ให้เราตัดแบ่งครึ่งอีก1ทีค่ะ เราจะใช้ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราใช้กาวนะคะ หรือว่าใครจะเป็นเทปกาวสองหน้าก็ได้นะคะทากาวไปที่บริเวณมุมซ้ายด้านนี้นะคะ มุมบนซ้ายค่ะ ทาไปเลย จากนั้นนะคะ ให้เราม้วนเข้าหากันเป็นกรวยค่ะ ม้วนเข้าหากันเป็นกรวยในลักษณะนี้นะคะ ให้ด้านบนเป็นมุมแหลมแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เราตัดขอบด้านล่างออกนะคะ เราจะไม่ใช้ส่วนที่เกินนะคะ ตัดให้เป็นทรงกลมเลยค่ะ ตัดให้ด้านล่างเท่ากันในลักษณะนี้นะคะ เป็นกรวยแบบนี้เลย จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรามาตัดเป็นฝอยๆนะคะ ด้านล่าง ให้เราขีดกึ่งกลางไว้ตรงนี้ไว้สักเล็กน้อยนะคะ เราก็จะตัดประมาณนี้นะคะ ให้รอบกระดาษของเราเลยค่ะ ตัดไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ โอเค เมื่อเราตัดรอบกระดาษหมดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เราดัดมันขึ้นมาค่ะ ให้มัน บานๆออกในลักษณะนี้นะคะนี่เห็นไหมคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปให้เรานำกระดาษอีกครึ่งหนึ่งนะคะที่เราตัดออกไปเมื่อสักครู่นะคะให้เราพับกระดาษลงค่ะ ให้เราพับครึ่งเลย จากนั้นนะคะให้เราพับไปทางด้านขวาค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะให้เราวาดเป็นคล้ายๆลักษณะครึ่งวงกลมนะคะวาดล่างลงไปค่ะ1เส้นนะคะตรงนี้อีก1เส้นตรงนี้ค่ะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะวาดเป็น2เส้นในลักษณะนี้นะคะวาด1เส้นตรงนี้แล้วก็เส้นด้านนอกนะคะจากนั้นนะคะให้เราตัดกระดาษออกค่ะ ตัดกระดาษตามที่เราวาดนะคะ ใครจะวาดเป็นทรงตรงๆหรือว่าใครจะเป็นโค้งๆแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปให้เราคลี่ออกนะคะ ลองเอามาสวมใส่ใน หมวกแหลมของเราดูก่อนนะคะว่าใส่ได้หรือเปล่าเห็นไหมคะอันนี้มันยังใส่ไม่ได้นะคะมันยังคับอยู่เห็นไหมคะ ให้เราทำแบบเดิมนะคะพับกลับมาเหมือนเดิมแล้วเราก็ค่อยๆเลาะด้านในออกค่ะ ตัดกระดาษเลาะด้านในออกนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะค่อยๆตัดทีละน้อยนะคะยังไม่ต้องตัดกว้างมากนะคะนี่ นะคะอันนี้ก็ยังไม่ได้นะคะตัดออกอีกนิดนึงนะคะ ตัดออกทีละน้อยๆนะคะถ้ามันกว้างเกินไปมันก็จะแก้ยากนะคะ นี่เห็นไหมคะประมาณนี้พอดีเลยนะคะนี่ ของน้องหมูตัดออก2รอบเลยนะคะก็น้องๆก็พยายามตัดทีละน้อยๆไปก่อนนะคะถ้าใครยังไม่ชำนาญนะคะถ้ามันกว้างเกินไปก็จะใส่ไม่ได้ก็จะเสียกระดาษนะคะจากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปให้เราใช้กาวนะคะมาทาตรงที่เราทำเป็นบานๆไว้ตรงนี้นะคะทากาวให้รอบเลยค่ะ จากนั้นก็เอาอันนี้นะคะปิดทับลงไปเลยค่ะ มันก็จะติดกับกระดาษที่อยู่ด้านล่างนะคะที่มีกาว นี่ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ให้เรามาตกแต่งนะคะ เป็นลูกตาลูกปากนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ใครจะตกแต่งเป็นคิ้วเป็น ปากเป็นตานะคะ หรือว่าใครอยากจะใส่เป็นผมให้มันด้วยก็ได้นะคะ ดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตกแต่งกันเลยนะคะ โดยใช้เป็นกระดาษสีดำค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องหมูก็จะใส่เป็นผมเป็นตาแล้วก็เป็นจมูกนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใส่ปากนะคะ มันก็จะสวยไปอีกแบบนะคะ ตกแต่งนะคะให้ตรงสันตรงนี้นะคะ อยู่ด้านหลังหมวกนะคะ แบบนี้เลย ด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านหลังจะเป็นตรงสันนะคะ ตรงนี้มันจะไม่ค่อยสวย เราก็เอาไว้ที่ด้านหลังนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็ให้ใช้กรรไกรนะคะ มาดัดที่ปลายหมวกให้มันโค้งงอ ให้มันดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้มันดูมีวอลลุ่มสวยๆเลยนะคะ แบบนี้เลย ใครทำเป็นสีอะไรกันบ้างนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลย ทำเป็นสีเขียวนะคะ ก็ใส่ลูกตาใส่ผมนะคะ เป็นผีน่ารักแบบนี้เลย หรือใครจะทำเป็นมัมมี่สีเขียวแบบนี้นะคะ เป็นกระดาษสีขาว ทำเป็นกระดาษสีเหลืองสีขาวสีดำสีส้มนะคะ สวยมากๆเลย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ